โอ้โหมืดตื้อๆเลยอ่ะ มันได้มีแสงไม่มีอ่ะ
ถอยรถให้เขาหน่อยเขารออยู่
แสงไม่มี
อุ้ยหนาวอ่ะ
มืดติ๊บปิ่ง
คุณนะทุกคนนะเจอกันนะครับ
อ๋อนี่ FC บ๊ายบายแล้วส่งน้องนุนะ โอ้ทำไมมืดอย่างนี้วะ มืดมากอะมืดมากอะ มีความซีดนะครับเพราะว่ามันหนาว น้องนุ่นกำลังไปแล้วนะครับก็อยู่กับพี่หมวยนะน้องนุ่น มืดหน่อยนะท่านผู้ชมมืดมาก น้องเจมส์นะฮะน้องเจมส์สุดฮอตสุดฮอตสุดหล่อ ทุกคนใส่เสื้อแขนยาวผมไม่ได้ใส่เลยเสื้อบางด้วย นู่นน้องนุ่นกำลังจะขึ้นรถกลับแล้วนะครับนู่นน่ะน้องนุ่นกำลังจะขึ้นรถกลับแล้ว เก็บบรรยากาศ ให้ชมนะ นู่นรถน้องแนทนุ กำลังกลับรถอยู่ น้องนุ่นขึ้นรถไปแล้วนะครับ ปิดแล้ว <laughs> นุบอกหนาวหนาว นุหนาว <coughs> ตอนนี้ถอยรถนะครับเนื่องจากรถมันมาจุ่มกันอยู่ตรงนี้เยอะนะฮะก็คนข้างในก็ออกไม่ได้นะท่านผู้ชม อันนี้บางคันก็คือถอยไปนะอย่างเช่น คันน้องอันนั้นแนทคันนั้นน่าจะแนทนู่นน้องนุไปอยู่นู่น คันน้องนุไปอยู่นู่นนะครับ
พี่โยพี่หมวยไปแล้วเหรอ
แล้วก็คือต้องถอยออกจากตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อเคลียร์ รถออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะตอนนี้ <laughs> มันกระจุกอยู่ตรงนี้จริงๆทางเจ้าภาพเขาจัดให้จอดฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นนั่นคือเคลียร์ที่อย่างดีเลย แต่ว่าปรากฏว่า พอเข้ามาทุกคนเข้ามาทางนี้ไงก็เลยเข้าตามๆกัน ก็เลยมาอยู่ฝั่งนี้เลย อันนั้นที่เห็นนี่คือรถน้องนุ่นนะกำลังตั้งลำขยับเพราะว่า เดี๋ยวต่อไปรถคันอื่นก็จะออกมาได้ <coughs> โอ้ยไอ แต่ภาพมันมืดตึ๊ดเลยไม่มีไฟเลยนะท่านผู้ชม น้องนุ่นไปละ อาจจะไปเลยก็ได้มั้ง นี่นะรถน้องนุ่นไปแล้วไปแล้วนู่นนะ อาจจะไปจอด standby หรือเปล่าไปเลย แต่รถสีดำเห็นไหมรถสีดำรถน้องนุนะยังจอด standby รอเพราะน้องนุยังอยู่ตรงนี้อยู่ นะน้องนุจะคุยอยู่กับ นักแสดงศิลปินแล้วก็มี นักแสดงเป็นหลักนะฮะส่วนบ้านต่างๆก็เริ่มกลับแล้วนะ มือก็สั่นเลยอะหนาวหนาวจริงนะผู้ชมตอนนี้มันตี 2ตี 3มันหนาว
ไอ้พี่พูดมานี่ไหมเหรอ
ไปขึ้นรถ
อ๋อมันมีเส้นนี่หว่า
พระเอกไปไหนเนี่ย พระเอกหนาวไหม
หนาวมากเลย
หนาวอะ
หนาวดิ
หนาวดิ
พรุ่งนี้ต่ออีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับนี่เปิดปื๊ดขึ้นมา นี่
โชคดีครับฝันดีครับ
โชคดีโชคดีฝันดีนะครับส่งน้อง
เจอกันครับ
โอเคบ๊ายบาย ปามือหน่อยเร็ว ปามือปามือปามือ ปาบนี่โอเค เราไม่อยากถ่ายเข้าไปในรถ
ถ่ายได้แต่ลบไม่มีอะไรหรอก
ลกไงไม่อยากถ่ายไม่อยากถ่าย
ก็ของแฟนคลับไง
อ๋อแฟนคลับถ่ายได้นะ
ของแฟนคลับทั้งนั้น
ไปไปปิดเลยโอเคบ๊ายบายเจอกันเฉลิมพระเกียรติ
เจอกัน
ไปแล้ว